ใครอยากได้รถ SUV พร้อมใช้ขับดีและที่สำคัญหรูหรา เอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว เราซ่อมให้มา100,000แล้วนะครับ ทั้งช่วงล่างเครื่องยนต์ภายในต้องคันนี้เลย ตอนนี้ผมอยู่ใน Lexus RX 270 ปี 2011 จอ 2012 ออปชั่นมีครบนะครับ เปลี่ยนจอยดอยมาแล้ว คันนี้เครื่องเกียร์ดีมาก ซ่อมครบ ราคา 589,000 บาท บอกเลยว่าช้าอด สภาพดีมากนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าตัวรถน่าสนใจขนาดไหนครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ เป็น SUV ที่ช่องผมตอนนี้ขายดีมากๆ แล้วคนก็ถามผมเยอะเลยว่าไม่เอารถยี่ห้ออื่นมาขายบ้างหรอ ไม่เอา BM มาขายบ้างเหรอ เบนซ์ไปขายบ้างเหรอ คือต้องพูดตรงๆนะ ถ้าพูดถึงรถ SUV ในราคานะครับ ที่ไม่เกินล้านนะ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ใครซื้อ Lexus RX Gen 3 เป็นรถที่คุ้มค่าที่สุดแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมครับ มันเป็นรถที่มือหนึ่งเนี่ยคุณภาพราคา 4 ล้านอัพ อย่างที่ 2 มันเป็นรถที่ตอนนี้นะครับ ราคามันตกมาก ตก 98-90% อย่างที่ 3 มันเป็นรถที่ตอนนี้คือซ่อมไม่แพงถ้าเทียบกับราคารถตอนนี้ อย่างที่ 4 ที่ผมพูดตรงๆเลยนะ มันเป็นรถที่คุณภาพนะครับ เทียบกับราคาซ่อมมันจบที่สุดแล้ว คือคุณซ่อมเสร็จมันจะไม่ค่อยกวนใจคุณเท่าไหร่ ซ่อมทีนึงมันอยู่เลย Lexus RX นะครับ Gen 3 เนี่ย อย่างที่ผมบอกนะ มันมีทำตลาดมาตั้งแต่ประมาณปี 09 นะครับ ถึงประมาณปี 2010 14 เนาะ 2015 จะเป็นตัว Gen 4 เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เป็น Gen ตัว 200T กับ 300 Gen 3 นะครับ มันมีทำตลาด 2 เครื่อง ก็คือ RX 270 ที่เป็นเครื่อง 2,700 cc นะครับ เป็นเครื่องขับเคลื่อนล้อหน้านะ กับตัว RX 350 และ 450 นะครับ เป็นเครื่อง 3,500 ถ้าเป็น RX 350 จะเป็นขับ 4 นะครับ 270 กว่าแรงม้า แต่ถ้าเป็น 450 เป็นขับ 4 บวกมอเตอร์ไฟฟ้า ก็จะได้เกือบ 300 แรงม้า 290 กว่านะครับ แต่จริงๆนะ ถ้าคุณที่ อยากได้อะไรที่ซ่อมบำรุงไม่ได้แพงมากนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมัน ผมบอกเลยว่า RX 270 นะเพียงพอ คุณรถขับดีๆอ่ะ ออกตัวก็ล้อฟรีตลอดเวลาแล้วครับ คันนี้เนี่ยเหยียบปุ๊บเนี่ยพุ่งมากนะ คันนี้ก่อนเอามาขายนะครับ มันมี เข้าไปทำช่วงล่างนะครับเปลี่ยน rack ไฟฟ้าของแท้บูทลูกหมากทุกอย่างของแท้ทั้งหมดนะครับเปลี่ยนครบหมดแล้วมีบิลเกือบ 60,000 กว่าบาทนะครับ service ช่วงล่างครบยางใหม่ เราเอามานะครับเราจัดการ service เครื่องยนต์นะครับเปลี่ยนยางครอบฝาวาล์วตัวรองหัวเทียนนะครับยางรองหัวเทียนนะครับแล้วก็เช็คอุปกรณ์นะครับต่างๆให้ครบแล้วก็จะมีตัวบูทอาร์มหลังนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าศูนย์เนี่ยส่วนใหญ่ต้องเบิกยกตัวนะครับซึ่งแพงมากนะครับเรามีสต็อกตัวบูทอาร์มหลังเนี่ยเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับคือผมทำรถรุ่นนี้เยอะนะผมก็สต็อกอะไหล่บางตัวอยู่แล้วเราซ่อมที่อู่เรานะครับซ่อมอู่ผมนี่บิลอีก 40,000 กว่าบาทกับ 50,000 นะ 48,000 นะครับภายในสภาพสวยงามมากคันนี้ต้องบอกนะครับส่วนใหญ่ข้างในเดิมๆนะเราทำคอนโซลนะครับคันนี้ ใครซื้อไปก็คุ้มอีกอย่างหนึ่งคือเขาจัดการติดจอ Android อย่างดีมาสามารถใส่ซิมได้นะครับจอ Android นี้ต้องมี 2-3 หมื่นนะคือคุณน่ะเอาไปไม่ต้องแต่งเลยนะครับเครื่องเกียร์ทำครบช่วงล่างทำเกือบทุกชิ้นครบของแท้ด้วย rack ของแท้ใช้ได้ยาวๆตัวคอพวงมาลัยก็ทำมาแล้วนะครับขับดีนะครับราคาคือคุณซื้อรถถ้าคุณต้องมานั่งซ่อมแบบนี้นะผมบอกว่าเกินราคาแน่นอนตอนนี้นะครับราคาซ่อมพร้อมใช้นะครับรถปี 2011.22 นะ RX 270 ไมล์ 110,000 ย้ำว่าไมล์ 110,000 นะครับ 1,000 เท่านั้นไมล์แท้นะ ลงสัญญาได้เลยหาสภาพแบบนี้ยากนะครับอุปกรณ์เนี่ยทุกอย่างเนี่ยแต่งมาให้ครบราคาพิเศษเป็นแค่ 589,000 บาทครับ ทำบิลก็100,000แล้วครับคุณลองไปทำเองดีกว่าคุณจะได้รู้ว่าขับสมบูรณ์นะครับไม่สมบูรณ์มันต่างกันขนาดไหนอยากรู้ว่ารถสมบูรณ์มาลองคันนี้ อันนี้คือสมบูรณ์จริงๆคือเหยียบตัวออกตัวล้อฟรีเลยนะครับนี่แหละคือรถที่สมบูรณ์ไม่ได้บอกคันอื่นไม่ดีนะคุณลองดูก็ได้ครับทำถึงกับไมล์แท้ ผมว่ารถไมล์น้อยๆซ่อมถึงเนี่ยยังไงก็ขับดีสุดใครสนใจครับ 061-745-6222 นะครับหรือจะเอา Lexus เข้ามาซ่อมช่วงล่างนะครับหรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับก็โทรมาที่ 099-096-661 ได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูเลยกันดีกว่าว่าตัวรถเป็นยังไงบ้างครับใครยังไม่เคยขับนะครับรถพวก Lexus ที่ สมบูรณ์นะ จะไม่รู้เลยว่าจริงๆรถช่วงล่างดีเครื่องดีเนี่ยมันดียังไงนะครับนี่ เหยียบปุ๊บเนี่ยคือเอาจริงนะมันเหยียบปุ๊บมันวิ่งเลยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณออกตัวนะครับ จากหยุด เอาจริงๆคือแบบเข้าโค้งอย่างเงี้ยเวลารถขับดีๆเนี่ยรู้เลยนะว่า เนี่ยมันพุ่งเงี้ยมันพุ่งอย่างนี้จริงๆนะครับ คือเราจัดการ ไล่ช่วงล่างเสร็จเราจัดการดูเครื่องยนต์นะครับ คราวนี้เราจัดการเปลี่ยนซีลต่างๆที่รั่วทั้งหมดนะครับแล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนของแท้ให้ใหม่หมดเลยนะอุปกรณ์ในเครื่องส่วนใหญ่ผมใช้ของแท้หมดเนื่องจากว่ามันไม่ได้แพงมากแล้วของแท้มันทนมากครับเนี่ยเหยียบปุ๊บเนี่ย มันไหลแบบไหลยาวๆเลยนะครับ ใช้ของแท้คุ้มกว่า คันนี้ซ่อมเครื่องภายในนะครับ บิลเกือบ 50,000 นะครับ ช่วงล่างอีก 60,000 กว่านะครับ ของแท้หมดแหลกยังเปลี่ยนของแท้เลย ใครได้ไปนี่คุ้มมากๆนะครับ รถนะครับที่ทำเสร็จแล้วนะ ผมบอกเลยว่ามันขับดีมากนะเนี่ยเหยียบปุ๊บเนี่ยคือลองแค่นี้ก็รู้นะครับ เหยียบปุ๊บเนี่ย มันจะพุ่งเลยนะครับ แต่ก็เอาจริงๆอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะ ผมแนะนำว่า RX 270 นะ ถ้าคุณไม่ได้เหยียบแบบที่ผมเหยียบแบบเมื่อกี้นะ ผมบอกเลยว่ามันไม่กินน้ำมันหรอกครับ ขับยาวๆ ผมเชื่อว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันโอเคนะครับ แต่ถ้าคุณเหยียบแล้วเร่งเครื่อง เนื่องจากเป็นเครื่อง NA มันจะกินน้ำมันมาก แต่บอกเลยว่าตอนนี้เครื่องเกียร์สมบูรณ์มากๆ ใครอยากได้รถสมบูรณ์ ผมบอกเลยว่าคันนี้จบ มีบิลซ่อมประมาณ100,000นะ ยังไม่รวมบิลเก่าลูกค้าอีกนะครับ ใครอยากได้รถพร้อมใช้คันนี้เลยนะครับ 589,000 บาท เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันตัวรถเป็นยังไงบ้างครับ มาดูสเปครายละเอียดของตัว Lexus RX 270 นะครับ ตัวนี้เรารถปีผลิต 11.12 นะ คุณเอาจริง คันนี้ถ้าคุณอยากได้รถที่สภาพเดิมสภาพสวย ผมว่าต้องคันนี้จริงๆ คันนี้คือเขาไมล์น้อยมากแล้วเขาซ่อมถึงนะครับ ล้อยังล้อมิชลินเลยอ่ะ คือช่วงล่างยังเปลี่ยนแท้หมด มันเลยขับดีมากนะครับ เครื่องยนต์มันทนอยู่แล้วเนาะ ผมมีเปิดฝาเครื่องให้ดูนะ เราจัดการซ่อมเครื่องให้ดู คือรถสภาพดีมากๆอยู่แล้ว
ตอนนี้เราถอดฝาวาล์วออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูภายในเครื่องยนต์นะนี่ ภายในของเครื่องยนต์สีถือว่าสวยเลยนะครับนี่ ปกติเราถอดมาเราจะเจอคราบเขม่านะเกาะตาม camshaft ไอดีไอเสียนะครับ แต่คันนี้ถือว่าดูแลดีนะนี่ สภาพภายในเครื่องยนต์ถือว่าสวยเลย ตอนนี้ช่างกำลังถอดหัวเทียนเพื่อเปลี่ยนของใหม่เข้าไปนะครับ
นะครับ มาดูสภาพโดยรวมนะ สีนะครับ จริงๆก็เป็น เดิมๆนะครับ รถไม่มีชนหนักนะ ตัวรถนะครับ สีเท่ากันถือว่าสวยเลย คุณดูไฟหน้านะ เนี่ย สภาพดีมากนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งมาก กระจังหน้าทุกอย่างสภาพดีแล้วขับดีมาก ใครยังไม่ขับสภาพดีๆแบบนี้ผมบอกเลยคุณมาลองจะรู้ว่ารถเดิมดีๆเป็นยังไง เป็นล้อขอบ 18 พร้อมยางมิชลินนะครับ ตัวนี้เป็น primary SUV นะ ยางนิ่มมากนะครับ ยางคือคมแล้วก็ขับดี ยางปี 24 ยางใหม่แล้วไม่ได้ใช้เลยนะครับ ช่วงล่างเนี่ย ถือว่าดีมากๆ ช่วงล่างเดิมๆนะเขามีอะไรลูกค้าก็เข้าศูนย์นะครับ เอาจริงคือถือว่าสภาพดีมาก อย่าให้ดูสีทั้งคันนะครับ สภาพสวยเลย เนี่ยคุณดูสภาพดีสุด ไฟเลี้ยวนะครับ กระจกเป็น Lexus อยู่เลยนะ คุณดูตัว head guard ตัวนี้นะครับ เนี่ยก็จะเป็น Lexus นะครับ สวยเลยอ่ะ คือสภาพโดยรถโดยรวมถือว่าสวยมากนะครับ เนี่ยกระจก Lexus ทั้งหมดนะครับ ดูด้านหลังนะเดี๋ยวให้ดูทั้งคันก่อน ตัวสภาพสีทั้งคันสวยนะ เนี่ย สวยเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาดู body นะรถ body เดิมนะครับ Lexus ดูง่ายๆเปิดมานะจะมีติ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับ ติ๊กเกอร์พวกนี้ถ้ามีเดิมแสดงว่า รถไม่เคยถูกถอดทำสีประตูมานะครับเนี่ย ยังมีอยู่นะครับทั้ง4บาน ฝั่งนี้นะครับ ก็ยังมีอยู่นะ ให้ดูทั้งหมดเนี่ยมีอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็ยังมีอยู่เนี่ยมีครบหมดเลย ครับ ข้างในสวยงามมากบอกเลยสภาพโคตรดีเลยคันนี้กระจกหลังนะก็ยังเป็น Lexus อยู่นะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับสามารถใช้สวิตช์เปิดก็ได้นะปลดล็อกนะครับกดค้าง นะหรือไม่ก็กดฝั่งนี้ก็ได้นะครับเนี่ยฝาท้ายไฟฟ้าเปิดขึ้นมาได้แล้ว นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับเนี่ยคุณดูสภาพเนี่ยโคตรดีเลยนะ เนี่ย สภาพสวยงามอยู่เลยนะ นี่อุปกรณ์นะครับใต้รถเดิมๆยังมีอยู่นะ ครับ เนี่ยอุปกรณ์น็อต ทุกอย่างเดิมๆข้างใต้ยังมีอยู่นะครับ หลุมยางอะไรยังมี แล้วก็ที่ปิดกลิ่นตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะสีสภาพสวยอยู่เลยนะครับ นะตรงนี้ครับที่เก็บกลิ่นก็ยังมีอยู่นะครับอุปกรณ์ส่วนใหญ่ในรถมีครบนะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะกดปิดได้เลยนะครับ มีกล้องมองหลังจากโรงงานมานะครับแล้วติดจอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วด้วย โอเคครับมาดูภายในของรถ Lexus RX 270 สภาพนางฟ้าคันนี้กันนะกุญแจอยู่นี่นะครับรถ ล็อกนะครับเนี่ยล็อกละปลดล็อกจับมือออกมา เนี่ยเอากุญแจเข้ามาเนี่ยรถปลดล็อกแล้วนะครับ ภายในคันนี้โคตรสวยเลยนะ คันนี้จริงๆส่วนใหญ่เน้นเดิมนะครับเราทำแค่สีแค่บางชิ้นนะครับอย่างชิ้นเนี้ย นอกนั้นทุกอย่างเดิมหมดเลยนะ คือตัวรถสภาพโอเคอยู่แล้วนะครับ จากการแค่สีให้มันเท่ากันทั้งหมดเท่านั้นเอง เบาะ firm ดีนะครับหนังโอเคเลยเนี่ยอันนี้พับนะครับพับลงพับขึ้นนะครับพับที่ด้านหลังตัวนี้ใช้งานได้นะตัวนี้นะครับพับลงขึ้น นะครับพับไปข้างหน้านะ ทุกอย่างใช้งานได้ดีอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นแผงประตูนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างยังสวยอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะ ขึ้นไปนั่งรถนะครับข้างในผมบอกเลยว่าสภาพสวยงามมากนะ ปิดประตูนะครับกุญแจอยู่นี่นะสตาร์ทรถนะครับ คันนี้เราจัดการซ่อม service ให้ครบหมดแล้วนะ โอเคคันนี้ไม่มีอะไรนะครับตอนนี้แค่น้ำมัน มันหมดเท่านั้นเอง คอนโซลนะครับเราจัดการทำให้ใหม่หมดแล้วนะคันนี้นะครับไมล์ 111,000 นะไมล์แท้นะครับรถไม่มีอะไรเลยซ่อมให้ครบหมดแล้วนะครับตัวคอพวงมาลัยตรงนี้ซ่อมแล้วไม่มีเสียงก๊อกแก๊กอุปกรณ์ทุกอย่างมี cruise control นะครับฟังก์ชันต่างๆเนาะตัวนี้เปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับความสว่าง OBD trip ตรงนี้นะครับใช้งานได้นะที่ฉีดไฟหน้ามีนะครับ ตัวนี้ที่พับกระจกนะพับได้นะครับ พับได้นะ พับได้ปกตินะครับ ฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ECT Snow นะครับมี Cruise Control นะตัวนี้ปรับคอปรับไฟฟ้านะครับปรับใช้งานได้นะครับ โอเค ไมล์แท้ 100% นะนี่ที่ผมชอบคือคันนี้คือติดจอ Android มาแล้วนะครับจอ Android เนี่ยวิธีการใช้ง่ายๆนะคุณเปิดวิทยุก่อน นะเปิดวิทยุเป็น CD ใช่ไหมครับตัวนี้เป็น CD ปกติแล้วถ้าคุณต้องการเข้า Android นะคุณกด AUX ครับ กด AUX เสร็จมันจะเข้า Android แล้วคุณก็สามารถเล่นแอปทุกอย่างจากตรงนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญคือตัวนี้มันมีซิมให้ด้วยนะเนี่ยตัวนี้มันมีใส่ซิมให้เรียบร้อย นะครับ ดีเครื่องเสียงดีเร็วนะครับ เครื่องเสียงใช้งานได้หมดนะครับคอนโซลทำครบมาหมดแล้วนะช่องแอร์ต่างๆมีครบนะครับ เกียร์นะครับเกียร์อัตโนมัติ6 speed นะบวกลบได้ เกียร์เข้าปกตินะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหมุนของ Android นะตัวนี้จะเป็นตัวการลื่นไถลนะครับ ทุกอย่างเนี่ยใช้ได้ปกติเลยเบาะนะครับ สภาพดีเลยนะ เบาะคือคุณมาดูนะครับรถไม้แท้ๆสภาพแบบนี้ที่สำคัญคือคันนี้นะ มีบิลซ่อมอุปกรณ์ประกันชั้นหนึ่งมีครบนะครับมีประกันชั้นหนึ่งเขามีตลอดให้ดูบิลนี้ก่อน เราจัดการเก็บให้ครบหมดแล้วนะคุณดู อันนี้นะครับ เวลาเข้ามาเนี่ยเราเช็คเครื่องล่างเช็คเครื่องหมดเลยนะอันนี้เป็น ยางฝาวาล์วของแท้นะครับฝาปิดน้ำมันของแท้หัวเทียนแท้นะครับ ยางกระชากตัวบน O-ring VVTi นะครับเราจัดการเนี่ยล้างระบบล้างปีกผีเสื้อนะครับล้าง Air 4นะแล้วก็กาวทาปะเก็นนะครับมีบูทอาร์มหลังยกปีกนะตัวนี้เราจัดการสั่งบูทที่เป็นบูทอาร์มหลังซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ได้เปลี่ยนเพราะมันแพงนะครับเนี่ยแล้วก็ใส่บูทนะครับต่างๆยางรอง หัวเทียนนะครับหุ้นคอนโซลเนี่ยบิลนี้นะครับทั้งหมดอีก 48,000 แล้วนะครับ บิลนี้คือ 48,000 นะ ให้ดูชัดๆนะครับบิลนี้ 48,000 นะ รถไม่มีชนหนักเนี่ยมีประกันชั้นหนึ่งตลอดเวลานะครับแล้วรถนะ ปีนี้เขาก็เพิ่งไปทำช่วงล่างมานะครับซึ่งขับไม่ถึง1,000 โลเองนะที่เขาทำนะครับเนี่ยเปลี่ยนชุด rack นะครับ ไม้ตีกลองของแท้นะ ดูราคานะครับก็จะ 40,000 แล้วเนาะ rack ชุดลูกหมาก rack คันชักนะครับลูกหมากปีกนกแท้นะครับลูกหมากปีกนกแท้บูทดาวกระจายแท้ลูกหมากกันโคลงแท้นะครับยางแท่นเครื่องตัวบนตั้งศูนย์นะครับ เนี่ยทั้งหมดบิลนี้อีกประมาณนะครับ 69,000 นะครับเนี่ย บิลนี้ 69,000 นะครับ นี่คือบิลนี้ 69,000 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเปลี่ยนเพิ่มบูทนะ นี่นะครับ แล้วก็มียางนะครับ เนี่ย มีบิลซ่อมต่างๆนะครับ แล้วก็มีบิลเช็คที่ศูนย์นะ อันนี้ไมล์แท้ 100% นะครับ นี่บิลที่ศูนย์ตอนไมล์180,000นะครับแสนแล้วก็ 8,000 เนาะ นะครับ เขาจัดการเช็คครบมาหมดแล้วนะ คือมีประวัติซ่อมแบบนี้นะครับ book service แบบนี้มีพร้อมเลยนะครับ หายากมากนะ รถสภาพดีๆแบบนี้สลูปนะครับ สภาพโอเคนะ เปิด อันนี้จะเปิดได้แบบเปิดแบบนี้นะครับ ปิด หรือจะกระดกอีกทีก็ได้นะ เนี่ยกระดกอย่างนี้ก็ได้นะครับ ปิดได้เลย นะครับ สภาพ สวยงามเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ให้ดูคันนี้สภาพดีมากนะ ตอนนี้อาจจะมืดไปหน่อยนะครับ แต่บอกเลยว่าสภาพดีสุดๆนะเนี่ยเบาะสามารถพับลงมาได้นะครับ แล้วก็พับนอนลงไปได้ คุณดูขานะ ขาผมสามารถเนี่ย เหลือเฟือนะครับ นี่คือ มันเป็น SUV ที่นั่งสบายที่สุดที่ผมบอกเลยนะ แล้วก็ภายในทุกอย่างสวยงามมาก ผมบอกเลยว่าคันนี้สวยจริง นะครับ คุณดูแผงประตูดิ สวยงามสุดอะ ใครนะครับพลาดนะ บอกเลยว่าคันนี้คุณได้ไปคุ้มมากๆนะ แผงประตูทุกอย่างสภาพสวยงามมากนะครับ ติดจอ Android พร้อมใช้นะครับ 589,000 บาทบอกเลยคุ้มสุด
โอเคครับ ได้เห็นรายละเอียดและสเปคนะครับของตัว Lexus RX 270 ตัวนี้เป็นปี 11.2012 นะครับ คันนี้มีจอ Android ซ่อมครบหมดแล้ว มันเป็นรถที่ขับดีมากคุณ ถ้าคุณไม่เคยลองคุณต้องมาลองดูนะครับ สุดท้าย บอกเลยว่าช้าอดคนรอคันนี้นานนะครับ เนื่องจากว่าเก็บใช้เวลาเก็บค่อนข้างนานนิดนึง สีสวยนะครับ ขับดีนะครับ ใครสนใจก็โทรมาที่ 061-745-6222 นะครับ สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง No Name ด้วยนะครับ จะซื้อจะขายจะซ่อม ก็อย่าลืมคิดถึง No Name นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย